สวัสดีวันศุกร์ที่แสนน่าเบื่อนะจ๊ะทำให้มันเป็นวันศุกร์ที่มันไม่เบื่อ โดยเราจะไปเดินเล่นกันนะครับ เราจะเดินเล่นที่ เริ่มต้นตั้งแต่โลตัสอ่อนนุชไปจนถึงอโศกหรือนานานะ เดินไปและกลับไปฝั่งหนึ่งกลับอีกฝั่งหนึ่งจะดูว่าข้างทางมีอะไรขายบ้างมีอะไรกินบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า คือเดินมายังไม่กี่ก้าวเลยโอ้โห ของเพียบหน้าโลตัสอ่อนนุช เอาน่องใหญ่ อันหนึ่งครับ แล้วก็เล็กอันหนึ่งอย่างละอันได้มาแล้วครับ ไก่ทอดลองท้องไปก่อน ของเยอะมากเลย แบบล้าลานมากอ่ะคือแบบของแบบเต็มคืออยากใครอยากกินอะไรคือแบบว่า เพียบมีทุกอย่าง เคบับก็มี วัวไม่ต้องไปไหน นี่เยอะจริงอ่ะของเยอะมากมีทุกอย่างเลยอ่ะโอ้โหดูดีดูดี หาไก่ข้ามถนนน่ะ ของเยอะแยะสรุปได้มา ไก่ทอดอย่างเดียวเองว่ะกินเยอะเดี๋ยวมันจะไปกินที่อื่นไม่ได้ กินก่อนน่องเล็กอันน่องใหญ่อัน แบบ น่องเล็กหมดไปน่องใหญ่ตามมาไปต่อ มันฟินเหมือนกันนะกินที่อะไรข้างถนนเนี่ยรู้สึกแบบ เอาไอ้เหี้ยลืมซื้อน้ำชิบหายแล้ว เอาดีดีข้างหน้ามีการประปา ไม่รู้มันจะมีน้ำกินเปล่า การประปามันต้องมีน้ำเลยวะใช่ไหม จุดบริการน้ำประปาอ้าวไอ้ห่าแล้วก๊อกหายไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยก๊อกหาย น้ำไม่มีแดกมือก็มันปากก็มันชิบหายแล้วหาซื้อน้ำก่อน เอสบีถ้าใครเคยมาเลยบอกเลยว่าที่นี่แม่ง คนโคตรเยอะ สำหรับที่ใครชอบแบบย่างเนยนะแม่งบอกเลยโคตรอร่อย แต่วันนี้เราผ่านก่อนเด้อ โหสวยงามมากครับสะพานข้ามคลองพระโขนงนะ ประมาณตอนนี้ห้าโมงยี่สิบ แดดสวยๆเลย เราจะวิ่งสลับแบบจ็อกเบาๆไปนะเพราะถ้าเดินแม่งคงนานแน่ๆเจอแล้วน้ำแล้วเจอแล้วน้ำแล้ว เอาวันนี้ขวดเท่าไหร่ครับพี่ ล้างมือก่อนมันชิบหาย ไปไปกันต่อ เกรงใจเขานะ ซื้อน้ำเจ็ดบาทสแกนเขาบอกไม่เป็นไรคนออกกำลังกายเยอะโอเค thank you ครับ thank you มากๆที่ ไม่ด่าโอเคไปต่อ สามย่านพระโขนงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมไอบิสสไตล์กรุงเทพแล้วแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเมืองนีออนถ้าเกิดใครจำได้นะยุคแบบ เก้าสิบน่ะ ตรงนี้จะเป็นเมืองนีออนถ้าใครเคย มาเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหมดแล้ว แต่เปลี่ยนนานแล้วนะไม่ได้เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนนานมากแล้ว จะบอกว่าตอนนี้ มาย่านพระโขนงอ่อนนุชเลยไปฝรั่งแม่งเยอะมากเริ่มแบบแต่ก่อนจะต้องหาฝรั่งก็ต้องหาแถวนานาเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้คือแบบ เยอะไปหมด ยันสำโรงแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ หนึ่งกิโลกว่าถึง บี ที เอส พระโขนง ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาที โอเคสบายสบาย ที่ถนนมันโล่งแปลกๆว่ะ ปกติเย็นวันศุกร์ที่มันต้องติดป่ะวะทางที่จะไปเอกมัยอ่ะที่แม่งอย่างโล่งอ่ะ คือโล่งมากอ่ะ แปลกใจ โล่งจัด มอไซค์ย้อนศรมาบอกเลยกูไม่หลบ กูไม่หลบ กูไม่หลบ อันนี้โรงเรียนเก่าเราเองโรงเรียนศรีวิกร ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูแล้วอยู่ที่นี่มา เจ็ดปีบอกเลย เปลี่ยนไปมากเลย เชี่ยผ่านไปสองกิโลทำไมเหงื่อแตกเยอะจังวะ ถึงเกตเวย์เอกมัยเฮ้ย มีไดโนเสาร์ด้วยวะใครมีเด็กๆพามาเล่นไดโนเสาร์ได้นะ หน้าเกตเวย์เอกมัยนะ นี่มีให้เล่นด้วยนะจ๊ะ หน้าเกตเวย์เอกมัยนะจ๊ะสำหรับใครลูกใครที่ชอบไดโนเสาร์นะ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายวิวข้างบนบ้างนะ กูจะขึ้นไปทำไมวะเนี่ยให้มันเสียเวลา ถึงเอกมัยแล้วข้างหลังเป็นขนส่งเอกมัย แล้วก็นี่ซอยเอกมัยเดี๋ยววันหลังจะเดินตั้งแต่ต้นซอยเอกมัยท้ายเอกมัยดูเพราะว่าของกินเยอะเหมือนกันนะเอกมัยทองหล่อเนี่ย เดี๋ยวก็วันนี้ก็ เราไปที่ถนนใหญ่ก่อนดีกว่า โอ้ร้านนี้น่ากินเนาะ ร้านเผ็ดมาก ไปต่อ ศึกษาพันธ์เอกมัยยังอยู่นะตอนแรกนึกว่ามันเจ๊งไปแล้วอ่ะเห็นมันปิดไปรอบนึง ยังอยู่นะจ๊ะ ถึงทางเข้าโรงเรียนที่เรียกว่าสุภาพบุรุษลูกผู้ชายปทุมคงคาแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เข้าห้องน้ำ ก็แวะ ไก่ตัวโต ห้างทีวัน ขอเข้าน้ำหน่อยนะครับ มานั่งอ่ะ ที่สำคัญคือเย็นเจี๊ยบ สามกิโล ครึ่งชั่วโมง กูจะรอดไหมวะเนี่ย หรือแวะบ่อยไปหน่อยวะ แวะนั่นแวะนี่ มันไม่ได้วิ่งด้วยแหละมันเดินดูอะไรไปเรื่อยอ่ะมันก็เลยช้า เวลาราเมงร้านนี้น่ากินอ่ะคนเยอะด้วยอ่ะ ตรงข้ามกับซอยทองหล่อเลยวันนี้แม่งแปลกจริงว่ะเดินมาถึงทองหล่อแล้วว่ะดูถนนแม่งดิ เชี่ยนี่วันศุกร์นะเว้ย เฮ้ยฮัลโหลเย็นวันศุกร์หกโมงเย็น เฮ้ยมึงโล่งขนาดนี้เลยเหรอแวะเซเว่นอีกแล้ว หิวน้ำเดินมาห้ากิโลแล้ว เอาสักป่องนี้ไหม อย่าอย่าพึ่งไอ้สองใจเย็นๆได้น้ำกับพระเย็นมาเดี๋ยวหาที่เหมาะๆกันโอ้โหคนนี่พลุกพล่านเหลือเกิน แบบเยอะมาก นี่ถึงซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่แล้ว ของกินแม่งโคตรเยอะ ขายอะไรวะเนี่ย ข้าวมันไก่ โอ้คนเยอะมาก เราต้องมาลอง คือแบบว่าสวนเบญแม่ง ตอนนี้แม่งทำโคตรโคตรดีเลยอะ แบบมีไฟมีเพลงเบาๆแบบ เฮ้ยมันเป็นปอดของคนกรุงเทพแบบค่อนข้างโอเคเลยนะ ใครว่างๆก็มาได้แต่ไม่รู้ว่ารอบนึงมัน กว้างเท่าไหร่ มีสนามเด็กเล่นด้วยเมื่อกี้มองเข้าไปดู เดี๋ยวคราวหน้าจะลองเข้าไปดู นี่ครับห้างใหม่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้เลยนะห้างสวนเบญเลยชื่อ M Sphere เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน มาถึง M Sphere ที่ห้ากิโลพอดีเป๊ะ คือแบบห้างนี้แม่งแบบโห เจ๋งอ่ะ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกับ Emporium Emportia นะ Look good อะ Look good อะ ดูดีเวอร์ดูดีเวอร์ แยกอโศกแล้วตอนนี้ตรงข้ามไปสุขุมวิทยี่สิบสาม เออแต่ถ้าข้ามอโศกไปนี่มันก็แบบว่า บอกเลยแบบว่า สีสันตะการตามากเลยอะแล้วจะมาวันหลังดีวะ หรือไหนกูก็มาแล้วสรุปข้ามแยกอโศกมานานาอยู่ดีเพราะไหนๆก็แม่งก็เดินมาละเพิ่มอีกไม่กี่โลเอง ก็จะดูว่า มันมีอะไรบ้างมันมีที่ทำงานเก่าเราอยู่ที่นานาด้วยเดี๋ยวลองแวะไปดูดีกว่า อยู่ สุขุมวิทซอยห้า เป็นโรงแรมที่เคยทำงานอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยดีกว่าอุ้ยสะดุด เกือบหัวแตก โอเค หน้าน้าฝั่งขาไปนี่มันไม่ค่อยมีอะไรนะมันต้องเป็น ฝั่งนู้นนะขากลับนะเจ็ดกิโลผ่านไป ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งคือจะกลับตั้งแต่อโศก ตอนนี้ดัน เพื่อนเราอยู่ เซ็นทรัลชิดลมนะครับเราก็จะเลยไปชิดลมอีก ยิ่งไปไกลเท่าไหร่แม่งก็ต้องกลับอีกเท่าตัวนี่หว่า นี่มันก็เจ็ดกิโลกว่าแล้ว สรุปสุดท้ายก็ต้องมาเซอร์ไพรส์เพื่อนเราอยู่ดีนะครับอยู่ใน ซอยชิดลมที่จะไปทางเพชรบุรีตัดใหม่ทางโน้น เราจะไป เซอร์ไพรส์เพื่อนเรา ใช่ไหมวะ ใช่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  นี่ครับเซอร์ไพรส์วิ่งมาหาถึงชิดลม
โอ้เอาชีวิตรอดไม่ได้เนาะ
ไม่ขามารอด
<laughs> ขาไปขาไปวิ่งกลับเหรอ่ะ
ขากลับขากลับไม่รอด
ขากลับวิ่งขากลับวิ่งไอ้นั่งไอ้นั่ง บี ที เอส ใช่ไหม
ไม่ไม่กลับเหมือนเดิมวิ่งกลับวิ่งมาฝั่งหนึ่งกลับฝั่งหนึ่งเพราะว่าทำบอกไว้แล้วว่า
กี่ทุ่มครับถึงตีตีไหนครับ
นี่พูดขนาดนี้ตั้งแต่เช้า
<laughs> ถึงตีสี่ถึงตีสี่
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดียวเราไปละเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปชั่วโมงกว่าไปบ๊ายบายครับไปแล้วนะพี่ ไปนะบ๊ายบาย โอ้ สองชั่วโมงกว่าไปละเจอกันพี่บ๊ายบาย เราจะมาสตาร์ทเส้นทางขากลับแนวตรงจากเซ็นทรัลชิดลมนะจ๊ะ เลยมาหน่อยก็เป็นเซ็นทรัลแอมบาซีแล้วนะ ถ้าไม่ติดต้องรีบกลับนี่แวะซื้อ Hermès กับกุชชี่แล้วนะเนี่ย ขากลับนี่อยากจะ mark รถมาสักคันจริงๆเลย มาดูเลยว่าระหว่างกูวิ่งกับมึงขับรถเนี่ยอันไหนจะไวกว่ากันวะ แต่เชื่อยังไงวิ่งแม่งไวกว่าอยู่แล้ว รถแม่งติดนรกหมกไหม้ขนาดนี้สุขุมวิท ทุ่งนานานี้มีร้านซีฟู้ดใหญ่มากน่ากินมากเลย มีสองร้านติดกันเลย ทุ่งนานา โอ้เมื่อกี้ได้แคลอรี่มาแก้วนี่คราวนี้วาวุ่นเลยดิ อยากต่อดิอยากต่อ ว่าจะเดินกลับเดินกลับต้องแวะอีกแล้ว กลับมาที่เราเคยทำงานอยู่ที่สุขุมวิทซอยห้านะ เป็นที่ทำงานโรงแรมที่แรก อ๋อนี่ก็เป็นบาร์ เป็นบาร์แบบพวกแบบ แขกขาวอะ พวกแขกขาวพวกบาร์นี่ซ้ายมือโรงแรมเรา เป็น Bangkok Sahara แล้วอะ แต่ก่อนที่มาทำชื่อ Middle East เปลี่ยนเป็น Bangkok Sahara แล้ว นี่ ร้านอาหารนี้เราเคยทำ แต่ตอนนี้เขาเป็นขายอาหารแบบ แบบอาหารแขกเลยอะแต่ก่อนเป็นร้านอาหารไทย ไม่รู้จะมีใครเรารู้จักหรือเปล่าไม่มีแล้วมั้งมันยี่สิบกว่าปีแล้วอะ ธุรกิจยังเหมือนเดิมนะ ขายแบบไม้หอม Exchange Money ชัวร์ เออแต่สิ่งที่หายไปคือเสื้อผ้าเด็กว่ะแต่ก่อนเสื้อผ้าเด็กแม่งบานเลยตอนนี้ไม่มีแล้วอะ ที่ทำงานโรงแรมที่แรกก่อนที่จะไปอีกหลายๆที่ ที่ที่เราเริ่มต้นได้ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี เพราะคุยกับแขกดำ เงินเดือนเริ่มต้นสามพันห้า แม่งสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ไม้หอมฮิตมากเลย พวกแบบ เป็นไม้กฤษณาไม้หอมเจ๋ง ไหนๆก็มาย่าน นานาฝรั่งแล้ว จะแกล้งฟอร์มแบบเป็นคนต่างชาติ สั่งเบียร์แดกแม่งเลยดูดิแม่งมันจะจับเราได้ปะวะ เดี๋ยวลองดูว่ามันหามีร้านเจ๋งๆป่ะ บี ที เอส นานานะจ๊ะ ยังไม่มีร้านที่ พอที่จะเข้าได้สักร้านเลย แม่งมีแต่ร้านแขก ชิบหาย คือมาทำที่ในซอยนี้วะเนี่ย ออกไปออกไปไปหาร้านที่แบบไม่ใช่อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยมีที่นั่งอยู่ เฮ้ยมีคนเล็กด้วย Hi, any seat for one person? Here or here? Here? Twenty? Okay. Cheers, man. Can I get this for one? Yes, one. Just one. หยุดเดินหยุดเดินแล้วร้อนชิบหายเลยวะ แม่ก็มีเสือกไม่นั่ง ทะลึ่งทะลึ่ง แม่งโคตรใหญ่จะจะจับไหวไหมเนี่ย เออแล้วเมื่อกี้เขาพูดภาษาไทยว่ะกูก็เสือกขอบคุณครับไปด้วยชิบหาย อืม ไม่มีอะไรประเสริฐเลิศสีไปกว่านี้อีกแล้ว แม่งก็เหมือนเหมือนตัวเองแม่งเป็นฝรั่งไอ้เหี้ยมานั่งหาเด็กแถวนานา แก้วเบลเลอร์เลยว่ะ ปัญหาคือเหลืออีกหกเจ็ดกิโลจะถึงโลตัสสู้ต่อไปทาเคชิ ที่บรรยากาศดีนะเว้ย เหมือนมานั่งแบบเป็น ต่างชาติมานั่งตกแบบตก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตกเด็ก ไอเบียร์แก้วนี้เก้าเก้าเดี๋ยวดูเช็คดูแม่งเก้าเก้าเปล่า กูเป็นคนไทยคนเดียวที่นั่งอยู่ในร้าน bye bye เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแก้วช่วง Happy Hour นะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คือคนข้างในก็มองหน้ากันแบบว่าจะขอบคุณหรือ thank you ทีสุดท้ายเขาก็ thank you so much เพราะว่าเราแม่งฮึบที่สุดแล้ว แต่เวลาสุดท้ายแม่งไม่มีสแกนจ่ายสัตว์แม่งให้โอนจ่าย พอโอนเสร็จแม่งกลายเป็นชี้กูโอนเป็นภาษาไทยแม่งก็แบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กมองแบบ แต่มันก็ thank you so much นะ ตามแบบ professional อาชีพของเขา น่าชื่นชม ไปไปกันต่อ เชี่ยถึงแยกอโศกเลย คือตอนนี้แม่งจะวิ่งไม่ได้ด้วยเลยเหี้ย แม่งจุก เชี่ย พอแวะแดกปุ๊บ เลยมาหน่อย ไอสัตว์บาร์เยอะจัด ผ่านไปสามสี่ร้านเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพียบเลยคราวนี้ โอ้โห โคตรเจ๋งอะ ไอ้เหี้ยเสือแวะร้านเหี้ยอะไรวะนะ เออช่างแม่ง จริงๆขากลับฝั่งนานานี่แบบว่า ร้านแม่งเยอะกว่าฝั่งฝั่งที่ขามามากเลยอะคือแบบโอเคเลยอะ คือ มีทั้งแบบเป็นผับเป็นแบบร้านอาหารซีฟู้ดแบบอะไรเอ้ยโอเคโอเค ดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลย เทอร์มินอลอโศก ห้างสุดท้ายก่อนข้ามแยกอโศก กลับมาถึงแยกอโศกขากลับฝั่งนี้นะครับ จริง ๆ แล้วอยากจะเดินเข้าไปแวะที่ ซอยคาวบอยมากเลยนะ แต่แบบว่ามันจะเสียเวลาเปล่าวะไอ้เนี่ยคือแบบ อืม ไอ้เชี่ยเอาวะแม่งไหนๆไหนๆละเดี๋ยวจะแวะซอยคาวบอยเดินทะลุซอยคาวบอยแล้วตัดออกมาทางซอยสุขุมวิทยี่สิบสามแล้วกัน ก็จะได้รู้ว่าคาวบอยมันมีอะไรบ้างนะ ก็อันไหนก็มาแล้ว เชี่ยข้ามถนน รถเยอะชิบหาย ใจเย็นพี่ใจเย็น ซอยคาวบอย Come on guy เชี่ยคนเยอะมากโถลูกกี้ไม่แกแวะนี่ดีกว่า โอ้ยโหดูดิดูแสงสีดิ ข้างในน่าจะเป็นอาโกโก้นะ คือเขาแบบอาโกโก้บาร์ หมายถึงไข่ สุดแล้วซอยคาวบอย คือในซอยคาวบอยอะส่วนมากจะเป็นอาโกโก้บาร์เหมือนสีลมซอยสี่เลย ทุกร้านจะเป็นอาโกโก้บาร์แบบคือมีเสา มีอะไรอย่างเงี้ย คือหลงเข้าไปมึงตายห่ารับรองจบ เจ็บจัด เจ็บจัดบอกเลยว่าเจ็บจัด แต่ก็มันนะราคาฝรั่งนะคนไทยเขาส่วนมาก บางทีบางร้านคนไทยไปแม่งไม่รับนะเว้ย เออ คือบางคนบางร้านเมื่อกี้เห็นป้ายว่าแบบ no Thai เลยนะ คือแบบ กูก็ไม่เข้าอยู่แล้วใช่ไหม โอเค ไปต่อ สแกนได้ไหม โอเค เดี๋ยวเอาเอาเอา เอาแก้วนึงเดี๋ยวผมสแกน น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว ไปต่อ ถึงแล้วถึงแล้ว เอ็มพอเทีย เอ็มโพเรียม อึดใจเดียว ก็จะทองหล่อเอกมัย อ่อนนุชโอ้ย โอ้ยถึงทองหล่อแล้วจ้า สภาพจะบูบี้หน่อยนะเพราะว่าตั้งแต่หลุดอโศกมาได้หน่อยนึงก็ ซัดยาวมาถึงทองหล่อเลยเพราะว่า จำกัดเรื่องเวลาเรื่องมันค่อนข้างจะเสียเวลาแล้ว จริงๆก็เป็นอีกที่นึงนะซอยทองหล่อที่น่ารีวิวตั้งแต่ต้นซอยฝั่งนี้ไปยันสุดซอยเพชรบุรีนะแล้วกลับมาฝั่งนี้ นะเพราะว่า ร้านดังๆเยอะมากของกินเยอะมากนะ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยว จะลองมาเดินดูสำรวจว่ามันมีอะไรบ้าง ข้าวต้มร้านนี้ดังมากห้าสิบห้าชนานคือแบบ ขายมาประมาณสัก หลายสิบปีแล้วว่ะเกินสี่สิบแน่ แต่แม่งอยากจะมาแต่มันจะจอดรถตรงไหนอะ เอกมัยเอกมัยถึงเอกมัยแล้วโว้ย เมื่อกี้เว้ย ถามรดน้ำที่เขารดน้ำไอ้ต้นไม้ข้างแบบของกทมเขาถามเขาว่าพี่น้ำสะอาดไหมพี่บอกว่า ไม่สะอาด เสียใจจังเลย ไม่สะอาดเหรอพี่โอ้โหเสียใจ อยากได้อาบหน่อย โอเค อดพี่ก็บอกว่า ไม่ได้ รดพืชได้แต่รดมึงไม่ได้ โอ้ยร้อน พระโขนงแล้วจ้าพระโขนงแล้วจ้าเออเดี๋ยวนี้คือพระโขนงนี่แบบ เดี๋ยวนี้เป็นร้านอย่างนี้เยอะเนอะตั้งแต่ตลอดทางมาแบบ คือฝรั่งมันเยอะ แล้วคนเยอะด้วย กันนี่มันพระโขนงมันถิ่นของฉันไอ้เหี้ยไฟเขียวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว ฮัลโหล คลองพระโขนง I'm back นิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียว อยู่แค่เพียงเอื้อมมือ ใกล้จะถึงแล้วถึงแล้ว บี ที เอส อ่อนนุชของเรานะจ๊ะ มันจะข้ามฝั่งไปฝั่งโลตัส โอ้สุดยอด เดี๋ยวสรุปอีกทีว่า วันนี้ สลีเวลาหลักระยะทางรวมไปเท่าไหร่ ไอ้เชี่ยถูกมากเว้ย สองกล่องหกสิบบาทเอแค่ฟังผิดไปป่าวะเนี่ย นี่มึงดูกล่องนึง นี่กล่องนึงข้าวมาซาบะไอ้เชี่ยกล่องละสามสิบบาท ไอ้เชี่ยถูกเกิน บอกเลยท่วมท่วม ตาลายมาก ตอนแรกจะซื้ออีกแบบดีนะห้ามตัวเองไม่ทัน ก็ ถึงแล้วนะครับ กลับมาถึงที่เดิมนะครับ ก็ รวมระยะทางอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โลประมาณฮาล์ฟมาราธอนนะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ นะ คือเราไม่ได้รีบไม่อะไร แต่ก็สนุกดีนะ ได้ เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ เจอคนเจอหาดเจอเหวอะไรนะ แล้วก็ไปเจอเพื่อน แล้วก็ได้กับข้าวกลับบ้านด้วย ก็กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บ